อ่าสวัสดีเช้าอันแสนสดใสในหมู่บ้านของผมอีกเช่นเคย หลังจาก part ที่แล้วผมได้ไปตะลุย Nether ตามหา Ender Pearl และแท่ง Blaze ซึ่งเป็น อี พี ที่สนุกมากๆ ต่อไปผมจะกลับไปที่ Nether กันอีกเช่นเคย เพราะภารกิจของเรายังไม่หมด เพราะ Ender Pearl ที่เราได้มานั้นมันยังไม่เพียงพอนะครับ เรามี สี่ ลูกกับแท่ง Blaze สิบสี่ อัน แท่ง Blaze อ่ะพอแล้วแหละ แต่ Ender Pearl เรายังไม่พอนะครับ เราจะนำทองไปแลกกับ Piglin เพื่อให้ได้ Ender Pearl ตามที่เราต้องการนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ลูก ฟังไม่ผิดครับ ยี่สิบ ลูก ฮัลโหล โอเค เราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ก็มีไม้นะครับผม ซึ่งผมจะไปตัดไม้มาด้วยนะครับ มีไม้ มีอาหาร มีขวาน และมีที่ขุดเหล็กครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปทำอุปกรณ์ในเหมืองก่อนนะฮะ ไป เราไปกันเถิด เออ เอามาจากไหนนี่ หืม หืมเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ เฮ้ย ได้ธนูฮะ เราได้ธนูมาครับผม แต่ไม่มีลูกธนูนะครับ โอเคนำเหล็กมาก่อน เราจะทำอุปกรณ์เหล็กนะครับผมป้าบปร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 าบ โอเค โอ้โห pickaxe อย่างเยอะ โอเค เราไป Nether กันเถอะ อะไรวะนั่นน่ะ เราไม่ต้องสนใจ creeper ฮะ เพราะว่า creeper จะตามเราไปไม่ได้ เอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเหรอ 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 ฮะ เอาเหรอ เฮ้ย เรามีลูกธนูแล้วฮะ นี่เก็บได้ด้วย โอ้โห ดี โอเค เรามาดูหน่อยว่ามันมีสัตว์ generate มาไหม ไม่มีครับผม มีแต่แกะของผมนะฮะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีหญ้าให้แกะกินนะครับ เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาอย่าว่า creeper มันระเบิด อะไรวะ ขอกันแบบลวกๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็น่าจะได้นะครับผม ไป ไป วู้ โลก Nether ฉันมา เป็น part ที่สองแล้ว มา โอเค เราเข้า safe zone เราก่อนนะฮะ อันดับแรก ตรงนี้มีทองด้วยครับ ขุดละกันประตู Nether ของผมมันดับนะครับ นี่ได้โล่ใหม่นะฮะ เอาโล่ไปด้วยโอเคทำทอง ได้ทองมาหกก้อน ไปเราไปกันต่อเลย ป่าไม้มันอยู่ทางนี้นะครับเท่าที่ผมจำได้ แล้วก็ Piglin ป่านั้นมันรู้สึกว่ามันจะใจดีด้วยนะครับ ผมก็เลยอยากจะไปเนาะทำเป็นทางไว้ดีกว่านะครับ เผื่อหลงเนาะ นี่บอกว่าไปทางนี้นะโอเคนะครับ เราก็จะเจอป่าตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็จะเจอ Piglin นะ Piglin อยู่แถวนี้มันไม่ค่อยทำร้ายเรานะครับผม นี่ทองไงเพื่อนทองทองอ้าวเด็กน้อยเด็กน้อยแย่งทองไปครับผมอะไรวะเนี่ยเอาเอาทองใหม่ก็ได้เอาทองใหม่ก็ได้อ่าโอเคครับผมต้องขุดให้เขาตกลงไปนะครับ แล้วก็อุดเขาไว้นะ ดีมาก กระชับปองชั้นดี ทางนู้นก็มีเหมือนกันครับผมแต่ไอ้พวกหมูป่ามันอยู่ตรงนั้นนะผมไม่กล้าไป เดี๋ยวไปขอขุดทองไว้ก่อนก็แล้วกันนะนี่ไงทองตรงนี้คงจะไม่ทำร้ายเราหรอกเนาะโอเคครับเขาไม่ทำร้ายเราดีเลย อะไรเออเอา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  กินยาเขย่าขวดไปนี่เอ้ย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 อะไรวะโอ้ยยังไง Ender Pearl ได้แล้วทุกคนเฮ้ยเราสามารถแลก Ender Pearl ได้ตั้งสองลูกเนี่ยแจ่มเลยนะครับ เสียงอะไรอ่ะ ก็ไม่ใช่เจ้าหมูป่าหรอกนะอ้าวมันฆ่าหมูกันเอาเอามันฆ่ากันเอา เอาเอาละครับผมเอาละครับศึก Piglin ไล่หมูป่าเอาเอาเอามึงเป็นหมูเหมือนกันไม่ใช่เหรอขอเอาเก็บไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวทำกล่องก่อนนะก็เอากล่องไว้ตรงนี้เก็บ Ender Pearl ใส่นะครับโอเคไปกันต่อครับรู้สึกว่ามันจะมีแบบต้นไม้เยอะเลยนะเนี่ย สักหน่อยก็แล้วกัน <laughs> อดใจไม่ไหวฮะไม่ได้ตัดต้นไม้นาน
นะโม นะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โห โอ้โห โอ้โห ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นเก็บดึกก็เล่นเย็นตาโฟ
เก็บไปขุดทองที่เก่าดีกว่าครับผมโดน Piglin ไล่ที่มา ใคร เสียงอะไรวะ ระแวงไปหมดแล้วเนี่ยขอไปขุดทองให้ได้เยอะๆก่อนดีกว่าครับผมเราได้ Ender Pearl แล้วก็ต้องการอีกเยอะเลยนะครับ Ender Pearl ประมาณยี่สิบลูกอะ่ะเพราะว่าการตามหา Ender Dragon นี้จะเป็นการตามหาครั้งแรกของผมเลยนะครับผมก็ข้างล่างก็มีเหมือนกันครับทอง โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บทุกย่างก้าวสำคัญนะครับแล้วก็อันตรายในคราเดียวกันโอเคเรียบร้อยครับผมน่าจะได้ทองมาเราได้ทองมาสามชุดครับน่าจะได้ได้เยอะอยู่โอเคเราไปคราฟให้มันเป็นทองดีกว่านะ เฮ้ยโอ้โหยึดครองอาณาเขตกูโอเคมา อยากไฟก็ไม่บอก ไอ้ก็ไม่บอกไฟก็ไม่บอกมาดี มาดี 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 เอ้ยอย่าให้กูขึ้นที่สูงได้ก็แล้วกันสวยครับได้ยี่สิบห้าอันเลยเราไปหา Piglin แลกกันดีกว่าครับผม Piglin นายรับแลกทองไหมเพื่อน นายสนใจใช่ไหมสวย โอ้ได้ลูกธนูอะไรสักอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินมาอย่างนี้โดนกูเด้อมึงโดนกูเด้อกูบ่เคยย่านเด้อถ้ามึงตัวน้อยๆนะถ้าตัวใหญ่ๆกูแลนละ มันไปฟ้องแม่มันหรือเปล่าวะไงพวกเฮ้ยได้หนังสืออะไรเนี่ยหนังสือความเร็ววิญญาณกลายเป็นผีแน่นอนกูไปให้หมดอันแปลกใหม่อ้าวโอ้ยหาครัวด่ามึงหามึงเอ้ยหมดแล้วเหรอ โอ้หมดแล้วก็ไร้ประโยชน์มึงอะไร้ประโยชน์มึงอะ เก็บเอาของครับผม ก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันไร้ประโยชน์เหมือนกัน เอาทองมาเอาทองมานี่อันแรกอันเดียวก็เอาอันเดียวกูก็เอา งกเอาอันเดียวกูเอาโอ้โหมันเอาไปตั้งสิบเอ็ดอันนี่ไงเจอแล้วกำลังฆ่าหมูป่าเลย ไงเพื่อนนายสนใจไหมเพื่อนนายสนใจมาร่วมงานกับฉันมา นั่นแหละดีเพื่อน นั่นแหละดีนั่นคืองานของนายนะเพื่อนนะ อ้าวอ้าวแม่กูตกใจมากดิ อุ้ยตกใจจริงเมื่อกี้เอาเหรอ เอาเหรอฮะเอาเหรอ เอาโอ้โอ้ยตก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  นี่ตายไปซะมึงเฮ้ยได้เนื้อว่ะยังแจ่มเลยนี่ทอง ว้ายทองทองพวกกูชอบทอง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 นักขุดทองในตำนาน โอ้โห โอ้แลกของอะไรให้เนี่ยโอ้ ไปเข้าไปนู่นเข้าไปนู่นน่ะน่ะเออบ่อทองบ่อทองแน่ๆเออบ่อทองแท้ๆอ้าวอ้าวกูไม่ได้ลงตบมาเลยอะไรวะเนี่ยโอ้ยชีวิตกูเจออะไรแบบนี้พี่เอาของที่ไม่ได้ใช้เก็บเข้าไปเลยเฮ้ยพวกแกมาจูจีอะไรกันเนี่ยเออฉันรักเธอนะฉันก็รักเธอเหมือนกัน แลกไหมหมดเลยเพื่อนต่อรองราคาก็ได้สองร้อย สามร้อยอ่าดี สุดยอด สองร้อย สามร้อยถือว่าใช้ได้นะครับ เอ้า อะไรวะเฮ้ยหลงไปกดใช้ Ender Pearl โอ้ยนอชีวิตกูเสียไปลูกหนึ่งฟรีๆครับผมต้องได้ไปหาทองมาใหม่ครับผมเพราะว่าโอ้โหทองเอาเยอะขนาดนั้นมันก็ยังไม่พอนะครับได้สามก้อนอันนี้จริงมันได้สี่ก้อนแหละแต่ผมหลงไปกดใช้นะครับเจ็บโอ้ยกูเจ็บโอ้ยโอ้ยหมอนี่หมอนี่ไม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 ่ เราจะไม่ยุ่งกับไอ้ตัวนั้นนะครับลิน นายอย่ายิงฉันนะ อะไรอะ ฮะ เฮ้ยกูก็บอกว่ามึงอย่ายิงกูไงมึงยิงกูทำไม ผมเห็นไฟสีฟ้าแถวนั้นเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าไฟสีฟ้ามันคืออะไรอ๋อนี่ไงอ๋อโอเคโอเครู้แล้วนี่มันก็อีกโลกหนึ่งเลยโอเคเดี๋ยวเราแวะไปเอา Ender Pearl นะครับแล้วกลับบ้านนะแล้วค่อยกลับมาขี่เจ้านั้นอีกทีนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอยู่ในนี้นานเกินไปแล้วเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อ เราเอาของเราไปดีกว่านะครับเราไม่อยู่แล้วที่นี่เอาแค่อย่าตกตายก็พอ เออเอาเอาเอากูบอกว่าอย่าตกตายมึง มึงจะเอาไงกูฮะ กูจะกลับบ้านโอ้ยโอ้ยตาลิโตนกูเนี่ย หรือมึงจะเอา ฮะ หรือมึงจะเอา นี่มึง ยิงแก๊สแม่งมาดิ สูบแก๊สมาดิ มาดิ กูไม่ได้กลัว กูก็ไม่ได้กลัวมึงอะ เออตายไปซะมึงอะโอ้โหมันจะมีอีกสามตัว เรียบร้อยครับของฝากจาก Nether ก็เก็บใส่กล่องลงไปนะครับผมได้หนังสือมาสองเล่มนะครับความเร็ววิญญาณคืออะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคครับเราก็เอา Ender Pearl กับแท่ง Blaze นะครับมาทำให้มันเป็นอันนี้กันดีกว่านะครับโอเคครับผมได้ Eye of Ender มาเรียบร้อยแล้วครับอ่าโอเคเราไปตามล่า Enderman กันก่อนนะครับผมนั่นไง Enderman เอ้าทำไมมันเช้าแล้วอ่ะเฮ้ยมันเช้าแล้วเหรอนะครับ Enderman โห Enderman หลายตัวมากเอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ไงลูก เฮ้ย โอ้ยไอ้กูตกใจกูตกใจตกใจอยู่ อ๋อมันวางบล็อกแล้วมันก็ไป เอ้ย เอาไงเอาไง เอ้ยเอ้ย เอาดิ เอ้ย มาดิมาดิ เออมา skill เพิ่มขึ้น skill เพิ่มขึ้น skill เพิ่มขึ้นอ้าวไม่ได้อะไรเลยเฮ้ย Enderman หายไปไหนหมดอีกโถ่เอ้ยมันหายไปหมดแล้วฮะเดี๋ยวออกไปตามหา stronghold กันเลยนะว่าจะไม่ไปตามหาแล้วโอเคคือไปเตรียมตัวให้พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเราต้องครบจบในครั้งเดียวโอเคไปลูกแรกตื่นเต้นตื่นเต้นไม่รู้ว่าจะได้ไหมไป ไปทางไหนละ อ๋อไปทางนี้ไปทางนี้ โอเคอุ้ยได้คืนอยู่บอกว่าให้ไปทางนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินหน้าไปทางนี้เลยโอเคโยน แค่ทำแบบป้า วู้ วู้ วู้ไม่ได้เข้ามาเลยกู อ้าวเจอแล้วครับผมตองโฮเฮ้ยไม่คิดไม่ฝันเลยผมจะตามหามันเจอหลังจากนั้นผมก็ต้องตามหานี่ใช่ไหม อ๋อปิดไว้ก่อนดีกว่า <laughs> ตาจ้องมองตาสายตาก็จ้องมองกันในนี้มีอะไรบ้างครับอ่ามีดาบให้ด้วยอุ้ยของแจ่มเลยเฮ้ยเจอตองโฮเฉยเลยเอาดิเอาดิ ไมน์คราฟเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิเฮ้ยในที่สุดฉันก็หา stronghold เจอและหาทางกลับบ้านได้ด้วย ยังเจ๋งอะหลังจากนี้จะเป็นความยากแล้วนะครับก็คือการตามหาว่ามันอยู่ที่ไหนอีหยังนี่มันมันคืออีหยังนี่โอ้โหอะไรวะเนี่ยเจอ stronghold ร้างเดี๋ยวลองขุดลงไปข้างล่างอีกนะครับเผื่อเจออ๋อมาเจอเหมืองร้างแทนครับเอาไม่เจออ๋อนี่ไงตองอ้าวโอ้ตองไม่เหรอมึง ตองเก้าไม่เหรอมึงโอเคเราใช้ตรงนี้ไปฐานทัพเอ้ย โอ้ว้าวโอ้ยลูกเอ้ย นี่ <laughs> โอ้โหไม่ทนลาวานี่หว่าวาย skeleton เออ อ้าว ฮะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวบอกแล้ว ทีนี้มีอู้มี glow berry แล้วก็มี name tag ด้วยครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรเลยนะครับที่มันจะเป็น stronghold เนาะลงมาเลี้ยวซ้ายก็เจอกับเออเออ เออ เออตายซะเอ้ยอะไรนี่หาอะไรไม่เจอเลยอะใน stronghold อุตส่าห์มาถึงแล้วโอ้ อุ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็มาระเบิดตูดกันอ้าวเฮ้ย เฮ้ยมาเจอที่ใหม่ว่ะ อ้าวเจอห้องสมุดอีกแล้วครับ เคมีหนังสือความคมสามประสิทธิภาพ ไอ วี โอ้โหน่าจะของดีนะเนี่ย แสดงว่าเรามาเจอวงเวียนมาแล้วครับเมื่อกี้ เราน่าจะเจอนะครับ อ้าวอู้ยอีหยังนี่ เจอแล้วครับผม เจอแล้วตองโฮ ทาง Eye of Ender เดี๋ยวผมจัดการกับเอ่ออันนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยครับผมเอ้ยฮัลโหลเคมีดวงตาแถมให้สองดวงครับ ซึ่งเราก็มีสี่ดวง ซึ่งมันต้องไล่ระดับไปยังไงอะโอเคครับ เราต้องหาอีกหกลูกนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ววู้พี่ก็บ่นอยู่ว่า หายังไงมันจะหาเจอวะ แบบเดินขึ้นไปเฉยๆ เอาเจอเฉย อะไรวะเนี่ย ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเราได้ออกมาตามหา stronghold ที่อยู่ใกล้บ้านเรานิดเดียวเองนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับเราจะได้ไปฆ่า Ender Dragon กันแล้ววู้ฮู้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายคอมกูแหลกเรียบร้อยครับระเบิด แฮ่